ค่ะ
ไม่มีอะไรนะ
ท่านนายกพูดนิดนึงได้ไหมคะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรในครม.ใช่
เรียบร้อยดี โทษนะครับ
ครม.
ไหมคะ
ไม่มี ไม่มีจ้ะ
ค่ะ
ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดจะไม่มีอะไร
ค่ะแล้วการอภิปรายในสภาที่มีการกล่าวหาอะไรตรงนั้นในเรื่อง 5 ล้านท่านนายก
เก้า เรื่อง5 ล้านนะคะ จะแจ้งความไหมคะตรงนี้
ก็มันพูดในสภาก็พูดไป
เป็นการพูดอะไรที่แบบว่าทำให้
ไม่มีหลักฐานนะคะ
ไม่มีเมื่อกี้ท่านชวนก็บอกแล้วนี่ พอคุยท่านชวนแล้วท่านชวนบอกไม่มีหรอก
ค่ะ วันนี้ท่านนายกสบายใจหรือยังคะ
โทษนะครับ
คิดนายก
กับท่าน
แล้วจะไปออกข่าวอะไรให้มันเสียหายแล้วก็จะ ท่านชวนบอกเราก็บอกท่านชวนบอกตรวจสอบ
กับท่านทำ
อะไรได้ยังไงท่านชวนบอกเอ้ยมีกล้องเติ้งอะไรหมดอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีใครทำหรอกทำไม่ได้
ค่ะ
กับท่านธรรมนัสก็โอเคแล้วใช่ไหมคะ
แล้วผม ไม่รู้ดิมันไม่ไปเจอเขาดิ
ไม่ได้เจอกัน
ผิดเลย
ขอบคุณค่ะ
เรื่องของพี่ป้อมนะพี่ป้อมหัวหน้าพรรคเขา จัดการ
อะไรนะคะท่านนายก
ให้หัวหน้าพรรค
ก็เป็นเรื่องหัวหน้าพรรคเขาดูแลนะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
จ้ะขอทำงานแล้วกัน
ขอบคุณค่ะ